ตอนนี้ผู้ใช้งาน iPhone 16 Pro พบปัญหาทัชจอไม่ติดนะครับ คาดว่าจะเกิดเพราะระบบป้องกันสัมผัสหน้าจอเนี่ยทำงานดีเกินไป ซึ่งปัญหาที่เจอเนี่ยเป็นระบบสัมผัสหน้าจอดูเหมือนว่าจะปัดหรือแตะอะไรเงี้ยไม่ไปเป็นบางครั้ง ส่งผลกระทบต่อการทำงานอย่างมาก โดยปัญหานี้เกิดขึ้นบน iOS 18 และ iOS 18.1 ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าต้นเหตุมาจากอัลกอริทึมป้องกันการสัมผัสโดยไม่ตั้งใจ โดยปัญหาที่เกิดเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบริเวณขอบหน้าจอของ iPhone โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียงปุ่ม Camera Control ที่บางซอฟต์แวร์จะปฏิเสธต่อแรงสัมผัสรอบๆ ขอบหน้าจอเป็นระยะเวลาสั้นๆ หลังจากส่วนอื่นๆนะครับผู้ใช้สามารถสัมผัสหน้าจอได้ปกติ เลยมีบางคนคิดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากดีไซน์ขอบเครื่องที่บางลง ก็เลยหาวิธีแก้ไขชั่วคราว ก็คือหาเคสโทรศัพท์ที่ช่วยลดอาการในการสัมผัสขอบหน้าจอ โดยบังเอิญทำให้จอเนี่ยใช้งานได้ปกติครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือปัญหาเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นตอนเราล็อกหน้าจอ ซึ่งชี้ได้ว่าเป็นปัญหาด้านซอฟต์แวร์ ซึ่งหมายความว่า Apple เนี่ยอาจจะปล่อยอัปเดตเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วที่สุดครับ